งานที่รังสรรค์ออกมาจากฝีมือช่าง หรือ detail ชิ้นงาน นะครับ ต่างๆที่ส่งขออนุมัติใช้ ให้กับพวกแบบ เราก็จะ ติดตั้งตาม รูปแบบของงานที่พวกแบบกำหนดให้ มาตลอด นะครับ
เรามีการ ตลาด มีการโปรโมชั่น มีการดึงดูด มีการลดราคา ลดแลกแจกแถม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าไปจากเรา เพราะฉะนั้นเราจะถือคติว่าให้ลูกค้าได้ของดี มีคุณภาพ ราคาถูก
เราได้ support ลูกค้าในทุกๆเรื่องให้คำปรึกษาตั้งแต่การออกแบบเลย ลูกค้าเนี่ยส่งแบบมาให้เราในการประเมินราคารวมถึง คำปรึกษาเรื่องชิ้นงานในการออกแบบไปติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยเราออกแบบ ร่วมออกแบบร่วมกับสถาปนิกแล้วก็ทำ shop drawing เอ่อต่างๆนะครับเพื่อเพื่อ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สินค้าที่ดีแล้วก็เอาไปติดตั้งแล้วเนี่ยลดลดโอกาสการรั่วซึมหรือว่า ไม่มีปัญหานะครับหลังจากที่ได้ใช้หลังคาของเราไปแล้ว
เราก็จะดูในเรื่องของการติดตั้ง ของ เอ่อ ตัวอาคารจัดเก็บ ตัวสินค้านะครับเอ่ออาคารนี้ได้รับการประหยัดพลังงาน แล้วก็ได้รับ award ของ BlueScope สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจและก็เป็นความยินดีของทางบริษัท
ก็ตัว warehouse ของเราอะค่ะ นอกจากจะมีพื้นที่ที่เป็นคลังสินค้าแล้วอะค่ะ เราก็จะมาพร้อมกับตัวออฟฟิศหนึ่งห้องค่ะ ก็มีทั้งห้องน้ำสำหรับใช้สอยได้สะดวกสบาย รวมถึงตัวโครงการที่เป็นส่วนกลางนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของ ซี ซี ที วี หรือว่าเป็น Security ก็คือเราจะมียามดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โดยลูกค้ามาแค่หิ้วกระเป๋ามาวางสามารถเปิดธุรกิจที่นี่ได้เลยค่ะ โดยตอนนี้นะคะ โครงการของเราอะค่ะ จะไม่ได้มีแค่เฉพาะในตัวส่วนของคลังสินค้าค่ะ แต่ว่าพัฒนาโครงการของเราเราจะมีตัวอพาร์ตเมนต์หรือว่าตัวอาตัวที่เป็น Resident ด้วยค่ะ ก็มีทั้งห้องสัมมนา มีห้องประชุม ซึ่งถ้าผู้ใดเช่านะคะ ก็สามารถมาพักตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถมาใช้ Facility ที่เป็นส่วนกลางได้ด้วยค่ะ